สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนมกราคมนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับฝากกดติดตามไว้หน่อยแล้วกันนะครับไม่ต้องกดไลค์ไม่ต้องกดแชร์ไม่ต้องบอกต่อแค่กดติดตามอาจารย์ก็ happy แล้วถือว่าเป็นบุญคุณมากๆแล้วนะครับก็คนลัคนาราศีสิงห์หรือ Lion King ของอาจารย์นะครับมาดูกันนะครับว่าในช่วงเดือนมกรานั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเราไปที่ด้านจิตใจกันก่อนในช่วงนี้นะครับดาวเสาร์ยังคงเล็งลัคนาอยู่ถ้าตามหลักโหราศาสตร์ถือว่าเป็นจุดที่ไม่ดีนะครับดาวพฤหัสก็ยังคงโคจรถอยหลังอยู่นะครับเพราะนั้นต้องระวังสุขภาพอยู่ดาวมฤตยูยังคงโคจรถอยหลังอยู่ในภพการงานแสดงว่าเรื่องงานยังมีจุดติดขัดมีปัญหาหรือล่าช้าอยู่ดาวประจำตัวตอนนี้นะครับเป็นดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์นั้นโคจรอยู่ในภพปุตตะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าใครเกิดวันอาทิตย์นะครับอย่าเพิ่งเริ่มทำอะไรในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้ามกราคมแต่ถ้าท่านไม่ได้เกิดวันอาทิตย์นะครับช่วงนี้จะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นมีเกณฑ์ได้บ้านมีเกณฑ์ได้รถในช่วงดังกล่าวด้านจิตใจตอนนี้ดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์นั้นเสวยมหัทโนฤกษ์เพราะฉะนั้นท่านก็จะค่อนข้างหัวการค้าครับมีการคิดมีการคำนวณมีการกะเกณฑ์ล่วงหน้าแต่ด้วยความที่อาทิตย์กับอังคารนั้นอยู่ด้วยกันเป็นดาวคู่ศัตรูเพราะฉะนั้นทำอะไรคงจะมีความสำเร็จแน่นอนแต่จะมีอุปสรรคมีปัญหาหรือทำให้ช้าอย่างที่ได้เรียนให้ท่านทราบครับหลังจากนั้นวันที่เก้ามกราคมดาวพุธซึ่งเป็นดาวความสำเร็จและดาวการเงินย้ายราศีมาทับตัวช่วงนั้นจะนะครับมีเกณฑ์เอาเงินที่เก็บไว้ไปลงทุนทำนู่นทำนี่นะครับแต่ถ้ามองเรื่องรายได้ก็จะมีรายได้เข้ามาเพราะดาวพุธเป็นดาวการเงินครับ ทีนี้ถ้าใครมุ่งเรื่องรายได้เสริมหลังจากวันที่เก้าไปแล้วดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวลูกน้องและดาวรายได้เสริมนั้นกลับมาเดินเป็นปกติและเป็นเกษตรสลับเรือนเพราะฉะนั้นคนที่ลัคนาราศีสิงห์จะมีนะครับเมกะโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงดังกล่าวนั้นอาจารย์แนะนำว่าน่าจะให้เป็นช่วงที่ดาวพุธนั้นได้นะครับเสวยมหัทโนฤกษ์เสียก่อนซึ่งดาวพุธซึ่งเป็นดาวการเงินนั้นจะเสวยมหัทโนฤกษ์ในช่วงวันที่สิบเก้านะครับ มกราคมไปแล้วนะครับไม่ใช่ดาวย้ายมาลงทุนเลยอันนี้จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงแล้วก็กำไรน้อยครับหลังจากนั้นวันที่สิบห้ามกราคมดาวอาทิตย์ย้ายราศีโคจรเข้าไปอยู่ในภพอลิทำให้ช่วงนี้ค่อนข้างหงุดหงิดมีปัญหาเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่สบายแต่เนื่องจากมันได้เกณฑ์กับดาวพฤหัสแสดงว่าเกณฑ์ที่ท่านจะลงทุนหรือเริ่มเริ่มต้นอะไรกับชีวิตใหม่ๆนั้นมีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างจะเรียกว่า เก้าสิบเก้า จุดเก้าเก้า เลยนะครับอาจจะไปเริ่มทำอะไรใหม่ย้ายงานเปลี่ยนงานหรือลงทุนหรืออาจจะมีรายได้เสริมอะไรใหม่ๆตรงนั้นนะครับแต่ถามว่าแล้วถ้าจะเดินทางไกลย้ายไปต่างประเทศนั้นอาจารย์ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับหลังจากนั้นวันที่ยี่สิบมกราคมดาวศุกร์ย้ายราศีครับตัวดาวศุกร์เองเป็นดาวการงานนะครับและเป็นดาวการติดต่อนะดาวศุกร์ที่ย้ายราศีได้ตำแหน่งมหาจักรแสดงว่าจะมีการติดต่อเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามาใหม่ในช่วงดังกล่าวเป็นงานยากเป็นเมกะโปรเจกต์แต่ดูแล้วนะครับในช่วงนี้จะเหนื่อยหน่อยเพราะดาวมฤตยูยังโคจรถอยหลังอยู่ในภพการงานแต่หลังจากวันที่ยี่สิบสามมกราคมไปแล้วนะครับดาวมฤตยูจะกลับมาเดินเป็นปกติทำให้เรื่องงานเรื่องต่างๆเริ่มดีขึ้นครับและนะครับช่วงที่ไม่ควรตัดสินใจคือในช่วงวันที่สิบแปดเวลา นะครับ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้าเวลาหกโมงเช้าช่วงนั้นดาวอาทิตย์เสวยตรียางเสานะครับไม่ควรตัดสินใจในช่วงดังกล่าวและถ้าใครนะครับรอเงินอยู่น่าจะมีเกณฑ์ได้เงินในช่วงหลังจากวันที่ยี่สิบเก้านะครับมกราคมอีกหนึ่งช่วงนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่ได้เลยทั้งเดือนนะก็ได้มาเรื่อยๆแหละแต่ว่าหลังยี่สิบเก้าก็มีเกณฑ์ได้อีกหนึ่งช่วงแล้วก็จะซื้อของใหญ่จะซื้อของมีราคาก็สามารถทำได้ในช่วงดังกล่าวครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องจิตใจครับต่อมาครับเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องนะครับรายได้เงินเงินทองทองกันนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนรายการโหราพญายักษ์หรือจะโอนเงินมาให้จารย์กินหนมพูดกันภาษาชาวบ้านก็สามารถโอนมาได้ที่ PromptPay ครับ ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับชื่อบัญชีพิพัฒน์โยธาทยักษะครับอ่ะเราไปที่ด้านรายได้กันในเดือนนี้ไม่ได้มีอะไรอยู่ในภพการเงินและไม่ได้มีอะไรอยู่ในภพลาภะครับดาวการเงินเองเป็นดาวพุธดาวพุธนั้นเสวยสมโนฤกษ์นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่เก้าอย่าซื้อของใหญ่อย่าซื้อของมีราคาครับจะได้ของมีตำหนิหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นั้นมีปัญหานะครับไม่ควรซื้อประตูใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ไม่ควรซื้อรถในช่วงดังกล่าวเพราะดาวพุธนั้นโคจรติดพิษเขี้ยวสุกรครับหลังจากนั้น วันที่เก้ามกราคมดาวพุธย้ายราศีนะครับอ่ะลืมนิดนึงในช่วงแรกนะครับรายได้ที่มีเข้ามาจะมีรายได้จากนะครับหนึ่งการงานสองการเป็นตัวแทนนายหน้าเพื่อนแนะนำให้หรือการ service การบริการต่างๆนะครับหรือนะครับขายรถขายบ้านที่ท่านวางไว้อะไรลักษณะนั้นถามว่าถ้าจะกู้บ้านกู้รถช่วงนี้ได้ไหมก็มีเกณฑ์ได้ครับแต่ ยังไม่ควรเท่าไหร่ครับมุมดาวพุธดาวอื่นๆเช่นดาวพฤหัสแล้วก็ดาวมฤตยูนั้นยังคงโคจรถอยหลังอยู่ครับหลังจากนั้นวันที่เก้าดาวพุธย้ายราศีทีนี้ดาวพุธซึ่งเป็นดาวการเงินโคจรเป็นประประแปลว่าไม่ใช่ของตัวเองแสดงว่าในช่วงนี้นะครับถ้าท่านไม่ได้คิดจะลงทุนอะไรจะเป็นช่วงที่หาได้ใช้หมดไม่เหลือเผลอๆไอ้สิ่งที่ใช้เนี่ยไปใช้เรื่องของคนอื่นไม่ใช่เรื่องของตัวเองด้วยส่วนแหล่งที่มารายได้นะครับอาจจะมีผู้ใหญ่ไปใช้ให้ทำงานเป็นตัวแทนเป็นนายหน้าหรือขายบ้านขายรถอย่างที่อาจารย์บอกหรืออยู่ดีๆก็มีเรื่องได้เงินเพราะดาวการเงินนั้นโคจรทับกับดาวอาทิตย์ครับและในช่วงนี้ดาวพุธนั้นเสวยฤกษ์ไม่ดีนะครับเพราะนั้นเป็นไปได้อย่าเพิ่งลงทุนในช่วงดังกล่าวครับถ้าลงทุนหรือซื้อของใหญ่ในช่วงนี้นะครับการันตีได้ว่าจะได้ของแพงหรือของมีตำหนิแน่นอนครับหลังจากนั้นวันที่สิบห้ามกราคมดาวอาทิตย์ย้ายราศีครับดาวพุธยังเสวยฤกษ์ไม่ดีอยู่ครับจนถึงวันที่สิบเก้ามกราคมดาวพุธเสวยมหัทโนฤกษ์และรายได้เริ่มดีขึ้นนะครับเริ่มมีเงินเข้ามาอย่างสมเหตุสมผลมากขึ้นครับและในวันที่ยี่สิบดาวศุกร์ย้ายราศีครับ เนื่องจากดาวนั้นโคจรอยู่ในภพปุตตะแสดงว่านอกจากท่านจะมีรายได้หลักแล้วถ้าใครมีรายได้เสริมหลังจากวันที่สิบสี่เป็นต้นไปจะมีรายได้เสริมที่ดีขึ้นหรือถ้าใครจะลงทุนในช่วงนี้นะครับก็มีเกณฑ์ที่จะสามารถลงทุนได้แต่ลักษณะโปรโมชั่นอาจจะต้องเป็นการลดแลกแจกแถมในการทำตลาดแต่ถ้าเป็นเกี่ยวกับด้านออนไลน์แนะนำให้ลงทุนหลังจากวันที่ยี่สิบสามให้ดาวมฤตยูนั้นกลับมาเดินเป็นปกติเสียก่อนครับหลังจากนั้นนะครับดาวพุธก็ได้มหัทโนฤกษ์แล้วนะครับรายได้เริ่มดีขึ้นแต่ยังเป็นช่วงกระเป๋าฉีกอยู่คือมาเท่าไหร่ใช้หมดเก็บไม่อยู่หรือไม่ท่านก็จะมีเกณฑ์ลงทุนในช่วงดังกล่าวตัวดาวพุธเองจะได้มหัทโนฤกษ์แล้วจะได้วรโคตมานวางในช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับไปจนถึงวันที่สามสิบเวลาเที่ยงคืนเท่ากับยี่สิบเจ็ดจนถึงวันที่สามสิบนั้นสามารถที่จะนะครับเริ่มลงทุนเปิดกิจการหรือนะครับซื้อของใหญ่ซื้อของมีราคาได้นะครับและในวันที่ยี่สิบเก้านะครับดาวพุธก็ย้ายแล้วก็เดินค่อนข้างเร็วนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากที่ดาวพุธย้ายราศีรายได้จะมาจากตัวท่านแล้วก็การแก้ปัญหาหรือบางทีอาจจะมีการกู้เกิดขึ้นนะครับเพราะโคจรอยู่ในภพอรินะครับการกู้กู้ตรงนี้อาจจะเป็นการกู้ที่เขาให้เลยหรือไม่เขาก็อาจจะขอเอี่ยวด้วยเช่นไปยืมเงินเขาหนึ่งร้อยล้านเขาอาจจะขอปันผลนะครับจากเงินหนึ่งร้อยล้านแล้วไปทำแล้วถ้ามันเกิดประโยชน์ก็แบ่งเขาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรลักษณะนั้นครับนี่ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการเงินส่วนการรับลูกน้องถ้าจะรับนะครับจะเป็นช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมไปก่อนนะครับดาวลูกน้องจะได้มหัทโนฤกษ์จ้างแล้วคุ้มกับรายได้ครับเท่ากับว่ามุมดาวในการลงทุนเปิดกิจการนั้นก็จะเป็นช่วงปลายปลายมกราจนถึงต้นกุมภาพันธ์ครับ ต่อมาครับเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันบ้างนะครับเนื่องจากในปีนี้นะครับปี สองห้าหกเจ็ด ดาวราหูจะไม่ย้ายไปไหนเลยจะอยู่ในภพมรณะทั้งปีเลยและจะย้ายออกจากภพมรณะในช่วงวันที่นะครับสิบแปดพฤษภาปีหกเจ็ดเลยก็คือเท่ากับว่าปีนี้นะครับอย่างไรก็ยังอยู่ตรงนี้ดาวราหูเป็นดาวธาตุลมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องระวังคืออุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องลม เช่นหน้ามืดนอนน้อยหายใจไม่สะดวก พี เอ็ม สองจุดห้า ไข้หวัดใหญ่โควิดอะไรที่เกี่ยวกับระบบหายใจเกี่ยวกับเรื่องลมต้องระวังเป็นอันดับหนึ่งครับและตัวดาวเสาร์ซึ่งแปลว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายดาวเสาร์แปลว่าอุปสรรคดาวเสาร์ก็ยังเล็งลัคนาราศีสิงห์อยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องกลายเป็นว่าระวังเกี่ยวกับเรื่องเส้นเอ็นกระดูกขาเข่านะครับเท่ากับต้องระวังเยอะหน่อยส่วนตัวดาวมรณะเองเป็นดาวพฤหัสดาวพฤหัสนั้นยังโคจรถอยหลังอยู่ในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่เก้ามกราคมนะครับให้ท่านระวังเรื่องฟืนไฟความร้อนและก็ระเบิดเท่ากับว่าในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่เก้าถ้าไม่ได้ทำอะไรสุ่มเสี่ยงไม่ได้ขับรถเร็วนะครับไม่ได้เดินทางไปไหนที่อันตรายนะครับอยู่บ้านดีที่สุดนะครับแต่มีเหตุถ้าต้องไปก็ต้องระวังอย่างสูงนะครับเพราะในช่วงดังกล่าวดาวมฤตยูนั้นยังโคจรถอยหลังอยู่แล้วก็ในช่วงนั้น ดาวมฤตยูเล็งกับดาวพุธด้วยอาจารย์ว่าถ้าไม่เจ็บตัวก็อาจจะมีทรัพย์สินสูญหายเสียหายหรือพังหรือไม่ก็ทั้งเจ็บตัวด้วยทั้งทรัพย์สินสูญหายด้วยก็อยากให้ระวังในช่วงแรกนะครับและดาวนั้นเป็นเกษตรสลับเรือนแสดงว่ามันจะเป็นอะไรที่ยืดเยื้อยาวนานและไม่หายเช่นยกตัวอย่างไม่เคยเท้าพลิกเลยปรากฏว่าช่วงนี้เท้าพลิกนะครับมันก็จะพลิกอยู่เรื่อยๆแล้วก็เป็นอะไรที่จะเป็นประจำหรือไม่หายขาดอะไรลักษณะนั้นก็จะต้องระวังในช่วงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ดาวมรณะเองไปอยู่ในราศีเมษก็จะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องศีรษะนะครับเท่ากับว่าระวังหน้ามืดเป็นลมความดันขาเข่านะครับแล้วก็การปวดหัวแบบไม่มีสาเหตุสักนิดนึงในเดือนนี้ยังไม่มีอะไรโคจรอยู่ในภพมรณะนะครับหลังจากวันที่สิบห้ามกราคมดาวประจำตัวโคจรอยู่ในภพอริให้ระวังเรื่องการขับรถขับลาสักนิดนึงครับแต่ หลังจากวันที่เก้าเป็นต้นมานั้นดาวพฤหัสนั้นกลับมาเดินเป็นปกติเพราะฉะนั้นอาจารย์ว่าจะโดนแต่ไม่หนักหรือแค่เฉียวแค่เฉียดหรือไม่ก็เกิดกับสิ่งของอะไรลักษณะนั้นแล้วก็หลังจากวันที่ยี่สิบเก้ามกราดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวมรณะนั้นได้มหัทโนฤกษ์นะครับทำให้ปัญหาหรืออุบัติเหตุที่จะเกิดจะเกิดไม่ร้ายแรงหรือสามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับเช่นขับรถไปเกิดยางแตกปรากฏว่าไปยางแตกหน้าร้านซ่อมปะยางพอดีอะไรลักษณะนั้นครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอย่าได้นิ่งนอนใจนะครับเพราะว่าดาวนั้นดาวพฤหัสเองเป็นดาวใหญ่พอดาวพฤหัสโคจรถอยหลังจะมีเรื่องไม่ดีระวังสุดๆเลยก็ หนึ่งถึงเก้า ครับและระวังรองลงมาคือ เก้า จนถึง ยี่สิบเก้า เท่ากับว่าหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมเป็นต้นไปนะครับด้านสุขภาพหรืออุบัติเหตุก็จะเริ่มดีขึ้นตามลำดับครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแล้วเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการงานกันบ้างนะครับดาวการงานนั้นจะต้องลิงก์กับดาวการเงินคือได้งานดีแต่ได้เงินเดือนน้อยมันก็ไม่คุ้มถูกไหมครับได้เงินเดือนดีแต่งานหนักก็อาจจะไม่คุ้มอีกเพราะว่าถ้าเงินดีงานหนักสุขภาพก็พังเพราะฉะนั้นก็ต้องเอาเงินที่ได้มาเยอะๆไปรักษาตัวเองอีกอะไรลักษณะนั้นนะครับในช่วงแรกนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่เก้าดาวการงานซึ่งเป็นดาวศุกร์นั้นได้ราชาฤกษ์และได้วรโคตมะนวางส่วนดาวการเงินซึ่งเป็นดาวพุธนะครับก็ได้ตรียางจันทร์ในช่วงนี้ถ้าจะเริ่มงานอาจารย์ว่าจะได้งานดีแต่อาจจะทำได้ไม่นานเท่าไหร่เพราะดาวพฤหัสก็ยังคงโคจรถอยหลังและดาวมฤตยูเองก็โคจรถอยหลังอยู่ในภพการงานแถมดาวการงานเองโคจรเป็นประประแปลว่าไม่ใช่ของตัวเองแสดงว่ามันอาจจะเป็นงานที่ต้องย้ายบ้านเป็นงานที่ต้องทำกับครอบครัวเป็นงานตัวแทนเป็นงานนายหน้าหรือเป็นงานด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับและหลังจากวันที่เก้าไปอาจารย์ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะดาวการเงินซึ่งเป็นดาวพุธนั้นเสวยฤกษ์ไม่ดี งานจะหนักงานจะไม่ตรงปกและเงินเดือนหรือผลตอบแทนไม่คุ้มกับที่เสียเวลาเพราะฉะนั้นหลังจากวันที่เก้าไปไม่แนะนำให้ย้ายงานเปลี่ยนงานหรือคุยเกี่ยวกับเรื่องเงินเดือนหรือลักษณะไปสัมภาษณ์งานในช่วงดังกล่าวครับหลังจากนั้นดาวพฤหัสกลับมาเดินเป็นปกติครับวันที่สิบห้ามกราคมดาวอาทิตย์ย้ายราศีครับและตัวดาวพุธซึ่งเป็นตัวรายได้จะเริ่มนะครับได้มหัทโนฤกษ์ในวันที่ ส สิบเก้า มกราคม ตรงนี้รายได้เริ่มดีแล้วครับ แต่ตัวรายได้นั้นมันเป็นประอยู่ในภพปุตตะ แสดงว่าจะเป็นงานระยะสั้นหรือเป็นงานเกี่ยวกับด้านเซลล์นะครับ ลักษณะนั้น และวันที่ ยี่สิบ ดาวศุกร์ย้ายได้มหาจักร จะเริ่มเป็นงานยาก นะครับ และงานที่เหนื่อยหนักแต่ผลตอบแทนดี เท่ากับว่าในช่วงนี้จะเป็นงานหนักแต่ผลตอบแทนดี ถ้ารับไหวก็รับไหว แต่ถ้าอยากได้งานหนัก งานดีและเงินดีด้วยนะครับ จะต้องรอจนถึงวันที่นะครับ สามสิบเอ็ด นะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมไปเลย เพราะว่าดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการงานนั้นจะได้มหัทโนฤกษ์นะครับ ส่วนในช่วงนะครับวันที่ ยี่สิบ จนถึงวันที่ นะครับ สามสิบเอ็ด นั้นลักษณะงานจะเป็นงานที่ทำเป็นจ็อบจ็อบหรือต้องทำกับคนอายุน้อยกว่า แต่ดูแล้วจะมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือ เพราะมีดาวอังคารซึ่งเป็นดาวคู่มิตรอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ถ้าสรุปรวมง่ายๆอาจารย์ว่ายังไม่เหมาะสมที่จะย้ายงานเปลี่ยนงานแต่สามารถคุยงานได้และไปเริ่มงานดีๆในช่วงเดือนพฤษภาคม แต่กับการถ้าใครมีตัวรายได้เสริมอยู่อาจารย์อยากให้เน้นรายได้เสริม แต่ไม่ใช่ขนาดที่ออกจากงานประจำแล้วไปเอารายได้เสริมเป็นงานหลักนะครับ อยากให้ทำงานประจำก่อนแล้วก็มีรายได้เสริมช่วงนี้รายได้เสริมจะดีเป็นพิเศษโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากวันที่ สิบสี่ มกราคม แล้วก็จะดีแบบสุดๆหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานส่วนใครอยากรับลูกน้องแนะนำให้รับหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมเป็นต้นไปครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องสุดท้ายกันนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความรักนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดอยากจะสนับสนุนรายการโหราพญายักษ์สามารถโอนตรงมาได้เลยที่ PromptPay เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ ชื่อบัญชีพิพัฒน์โยธาทยักษะครับ ฝากไปด้วยแล้วกันครับอ่ะทีนี้เรามาดูด้านความรักกัน ตอนนี้ดาวเสาร์นั้นโคจรมาเล็งลัก ดาวเสาร์นั้นมาจากเรือนภพอลิอลิแปลว่าคนที่ไม่คู่ควร แปลว่าคนใช้ แปลว่าคนที่จะมาสร้างปัญหาให้ เมื่อดาวอลินั้นโคจรเข้าไปอยู่ในภพคนรัก แน่นอนพี่ไลออนคิงของอาจารย์ยักษ์นั้น มีเกณฑ์ที่จะไปรักคนไม่ควรรัก ไปรักคนผิด ไป รักคนไม่ดีเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้โสดได้โสดไปก่อนไปเน้นเรื่องงานไปเน้นเรื่องการหาเงินไปก่อนแต่ถ้าร่างกายต้องการปะทะอยากจะมีแฟนตัวดาวราหูซึ่งเป็นดาวคนรักเองก็โคจรอยู่ในภพมรณะและนะครับได้สมโนฤกษ์เพราะนั้นคนที่เข้ามาก็จะเป็นพวกมีความสามารถเฉพาะด้านไม่ค่อยสวีทหวานนะครับอาจจะนานๆเจอกันครั้งอยู่ต่างถิ่นต่างประเทศต่างชาติอะไรลักษณะนั้นการเงินก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าจะเจอคนฐานะดีหาเงินเก่งจะเป็นช่วงหลังจากวันที่ สิบสี่ มกราคมไปแล้วแต่ถ้าอยากได้หาเงินเก่งด้วยเก็บเงินเก่งด้วยเป็นคนน่ารักก็จะต้องรอจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมแต่อย่างที่บอกนะครับดาวราหูเองมันตกภพมรณะเพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ยากที่จะเจอรักดีๆถ้ารอได้อาจจะต้องรอยาวหน่อยเพราะกว่าที่ดาวราหูจะได้ราชาฤกษ์นั้นจะต้องรอจนถึงเดือนมิถุนายนเลยนะครับแต่ว่าถามว่าถ้าอยากแค่ได้คนที่ทำงานดีการเงินดีก็น่าจะเป็นหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมไปแล้วอาจารย์จะพูดไม่เยอะเพราะอาจารย์ไม่ค่อยเชียร์ช่วงนี้เท่าไหร่นะครับถ้าช่วงดีอาจารย์ก็จะอธิบายขยายความให้แบบสุดๆเลยสำหรับ คนที่มีแฟนแล้วให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องแฟนเราเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายเรื่องทะเลาะกันเลิกกันนั้นอาจจะมีบ้างแต่เหตุจะเกิดจากตัวท่านหรือไม่แฟนของท่านก็อาจจะมีคนคุยเพิ่มเติมขึ้นมาก็อยากให้ตามเช็คบ้างไม่ต้องกระหึงหวงตามเช็คบ้างเพราะอย่างไรเสียดาวหลักคือเสานั้นเล็งรักนั้นมันไม่ดีอยู่แล้วเรื่องความรักเพราะฉะนั้นใครที่มีแฟนอยู่รักกันเยอะๆมีเวลาให้กันเยอะๆตรวจสอบบ้างแอบหึงบ้างเล็กน้อยนะครับการหึงนั้นไม่ถึงขนาดต้องหึงแล้วชวนทะเลาะแค่ตรวจสอบนะครับเพื่อให้เรารู้ว่านะครับเขาจะได้ไม่กระดิกไปไหนโดนตรวจสอบอยู่ถ้าไปเปาะปะอ่าเขาเรียกอะไรไปปล่อยปะละเลยมากเกินไปอาจจะเท่ากับว่าอะไรครับให้เขาเนี่ยสามารถคุยกับคนอื่นได้อะไรได้หรือว่าตอนนี้ ก่อนคบกันให้ดูมือถือได้หลังคบกันหนึ่งเดือนให้ดูมือถือได้พอเดือนที่สองไม่ยอมให้ดูมือถือแล้วอ่าอันเนี้ยท่านก็ต้องคิดนิดหนึ่งนะครับเพราะอย่างไรเสียดาวเสาร์มันเล็งรักเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักอยู่แล้วเพราะนั้นนะครับคนที่จะมีปัญหาเรื่องความรักมีด้วยกันสองลัคนาราศีครับคือลัคนาราศีสิงห์และก็ลัคนาราศีกันนะครับยังไงใครมีแฟนอยู่สู้ๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ